ห้าโมงเช้า
อืม
ป่านนี้ก็เลยแวะไปหาเพิ่นเห็นและไปฉันบ่ทันเห็นแล้วปู่ฉันสิมาหาปู่อีกเด้
สวัสดีครับแม่
ครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดี
ครับสวัสดีครับ
แม่
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ครับผมโอ้แม่บายสี
ยังค่างานพันแล้วเนาะ
เออแม่ใบ
นะครับเนาะ
จ้า
สีกำลังเฮ็ดใบสี
ครับผม
อ่าสีเฮ็ดใส่กับสารกำลังติดตั้งนี่เนาะอันแม่อยาก
พอดี อืม
ฟังเรื่องประวัติอ่าความเป็นมาตั้งแต่ดังแต่เดิมอยู่กับที่แห่งนี้ที่แม่มาอยู่นี่แต่ครั้งแรกครั้งแรกนี่แม่เห็นอีหยังแปลกๆบ่ครับ
ก็เห็นอยู่คันแม่นผู้ย่านผีหลอกก็อยู่บ่ได้
โอ้ครับอืม
มานี่ตะกี้ไตเทียนเนาะไฟบ่มี
อืม แต่แต่แต่ตะกี้นี่ที่นี่เป็นป่าอยู่บ่ครับ
บ้าน เป็นป่าหมองนี่ก็แปลนอยู่ทางก็เป็นป่าอยู่จั่งซี้นะแบบที่ว่าก็มาอยู่ทงอยู่ไฮ่น้ำไฮ่น้ำนานี่ล่ะ
โอ้ อืมครับครับ ครับครับครับ
ครับ
ป้าไปซื้อเศษมา
อืม
ไปซื้อเศษมาแล้วอาบน้ำที่มาอาบน้ำน้องสาเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ครับ
หมองนี่มีต้นขามนี่ต้นขามเป็นสองนางขึ้นนี่ก็จะปั๊มออก้
อืม โอ
บัดนี้พอดีวิทย์เขาวิทย์หัวนี่ไปแล่นขั้วขั้วขั้วลงจากกกขาม
โอ
เฮ้ย้แม่นหยังวะซั่น
ครับ
อืม
ยืนมึงอยู่บ้านนี้เสียงคือคักอยู่เถียงนาเพิ่น
โอ้
แล่นลงไปน้ำก่อนเฮาแหมแล่นลงไปน้ำบัดนี้คือจังเฮาเอาขาไปแกล้งให้น้ำบัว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 
อืมครับ ครับครับครับ
แม่นหยังวะซั่นว่าก็ว่าจั่งซี้ละ
อืม เออเออ
บ้านนี้ก็ลงไปพอดีลงไปฮอดไปยืนเบิ่งภาษาแสงเทียนเนาะ
เออเออ
บ้อนกุบกับกุบกับกุบกับ
โอ
คือป้ลาเนี่ย
อืม
ปลาดก็เลยว่าปลาแม่นี่คือลายแต่ว่าก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ครับ
อืม
บ้านนี้ยืนเบิ่งสังเกตเป็นบริเวณเนาะเป็นมีอยู่แก่เดียวไหม
อืม เออเออเออ
คันแม่นสะดุ้งเก้าศอกสิบศอกนี่
เออ
ยกสองบาทไปหายมังกรนี่ล้น
โอ้มันหลายหลายนะ
เออมันสมมันบ้อน
อืม ครับครับ
บ้านนี้ก็บ่ได้คิดว่าก็เนี่ยเพราะว่าบ่ย่านผีอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับครับ
ครับ
ก็บ่แม่นประมาท
อืมอืม
อ่า
ก็คิดว่าเพิ่นไปทางเพิ่นเฮาไปทางของเฮาเนาะ
ครับครับ
ครับผม
บ้านนี้ลงไปอาบน้ำไอ้เจ้าผู้ผีไปเสี่ยงนี่ตะกี้อยู่นำกันเนาะ
อืม โอ
ครับครั้บ
อืม
บ้านนี้พอดีแม่นี่ก็ลงก่อนลงก่อนก็เลยมุดไปที่สาผมผมยาวดีกี่ผมตกแล้ว
อืมครับ
บ้านนี้ไอ้เจ้านี่โดดลงทุนเฮ้ยซั่นมา
อืม
มันหยังสิกินข้อก็เลยวาจั่งสิ
อืม
จักมันหยังรวยหลายซั่นว่า
อืม
กินหัวมันตายนะแม่ก็เลยวาจั่งสิ
อืม
บ้านนี้ขึ้นจากหันขึ้นจากน้ำสังเกตว่าขึ้นจากน้ำไปแกะปากแกะปากใส่ห้อง
อืม
เฮ้ยมันหยังวะซั่นตัวกับบ่ปากก็เลยว่าจะปาก
อืม
ตอนลงไปเห็นน้องน้ำเห็นปลาที่แรกโอ้ยปลาแม่มันคือหลายเถอะวะซั่นเอาจะปากปลาตีเคียงมันสิเข้าไข่ไว้เด้ตัวว่าแต่บ่แท้รู้อยู่
อืม อืม อืม
จันเขาแล่นหนีจากเจ้าของบ่เห็นหุง
อืม
โอ้
ก็หมายนะ
เออ
บ้านนี้ ลงไปอาบน้ำอาบแล้วเฮ้ยบ่อาบแม่นดอกสั่นว่า
เออ
ไอ้เจ้าไปน้ำก็ได้ว่าแม่นดอกสั่นว่า
อืม
จักมันหยังบ่อนจุบจับจุบจับอยู่กับบ่อนอีหลี
เออ
อืม
โอ้ยบ่อนนี่บ่อนใหญ่พวกกับมันปลานี่หลายคือบ้านล่ะ
ครับ
บ้านนี้พอดีก็อาบน้ำไป แม่นหยังว่าสั่นบ้านขึ้นจากน้ำนี่บ้านนี่อันเสียงอะนะ
เออ
ขึ้นจากน้ำไปอยู่ฟังอยู่ทางนี่ล่ะจักอยู่หม่องใดบ่เห็นหุง
อืมอือๆ อืม
อืม
ได้ยินแต่เสียง
อืม
ข้างใส่ข้างใส่ก็คือเสียงคนแต่ว่าบ่แม่น
อืม
ครับ
เป็นเสียงจั่งใดแม่
ข้างอันเสียงข้างเนาะข้างใส่
อืม
มันหยังว่าคือไปข้างซั่นบ้านนี้ว่าจากนั้นก็เลยว่าโอ้ยสันว่าข้างสิกูจังมีปืนแก๊ปเด้กูสิตอกไปนี่สันแห้งข้างแห้งขึ้นแต่ละบัน
เออ
แห้งขึ้นบันเขาลุกขึ้นแล้วว่าอาบน้ำบ่ล่ะ
เออ
เตรียมตัวสิเลียน
<laughs>
มามาทางนี้ดิพูดอะไปพุ่น
เออ
โค้งเขาพุ่น
เออ
เมื่อนั้นบ่ได้กินข้าวแลง
อืม
พอดีไปมีงานบวช
เออ
เขาไปในบ้านเขาบ่มาบ่ล่ะ
อืม
เจ้าของก็บ่เห็นหุงกันนั่นล่ะก็ผิดสังเกต
เออ
อืม
นี่เท่านั้นล่ะแต่ว่ามีอีหลี
ที่
อืม
ลงจากต้นไม้นี่วิ่งไปนู่นเลยผมแม่
ลงจากต้นขามอยู่หันตะกี้เขาบ่ทันปั๊มแม่น
ครับ
อืม
คือจังอันมีแนวแลนลงจากต้นไม้จังซี่แหม
นะครับครับ
เออ
เป็นสมมุติว่านี่เจ็ดต้นไม้นี่มันสิขัวออกเบิด
ๆ เออครับ
ครับครับ
ๆ ๆ
บัดนี้อันนึงคือคักลงจากเถียงนาตะกี้มันเป็นเถียงนาเขาจะปลูกเพียงนี่เนาะ
อืม
โอ
ครับ
้
บัดนี้คือคักโลดคือจังคนเฮาสิแล่นลงน้ำนี่มันเป็นหยังบางมาอยู่นี่ซั่นว่าบัดนี้พอดีย่างเข้าวิดหัวเข้าไปน้ำแก่น้องสาน่ะคือจังเฮาเอาขาไปล้างแกงเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
อืม
จุ่มต่ำจุ่มต่ำอยู่ก็ในใจนี่ก็คิดว่าเออของเจอแล้วก็เลยคิดวางสิดอก
อืม
โอ
โอ้้ต้นไม้ต้นนี้ก็สองร้อยกว่าปีได้แล้วแม่
หั่นล่ะ เออต้นนี้สิคู่กันดิ
ครับคู่กันเขา
อืม
ต้นคู่กัน
เรียกว่าต้นสองนางบ่ครับแม่
เออมันเป็นสองนาง
ครับ
บ้านนี้เพิ่นเลยปั๊มได้ให้กันพระอยู่วัดอันนี้มาปั๊มก็บ่รู้นำกับเจ้าเนาะ
อืมครับ
ปั๊ม
อืม
จัก
ออกต้นหนึ่งยังต้นหนึ่งบ่
บ่บ่มันเป็นคู่อย่างก็จะปั๊มบอกเบิด
แล้วต้น
อื
ปั๊มออกเบิด
ม
ทีนี้ก็เหลือแต่ต้นของเรา
เหลือแต่ต้นนี่
เออ
ครับ
บ้านนี้อันอันตอนนี้อยากให้ปิดอยู่นี่สิเว้าไปนี่ปิดซะกันนี่ให้เว้าอันนี้สิเว้าฟังซื่อๆก็เห็นข้างใส่เท่านั้นล่ะ
อา อยากเข้า อืม
โอ
อืม
โอ้คุณข้างข้างเสียงตอนแรกคือว่าคือเสียงคน
้ คนหัวลุกครับ
อืม
แต่ว่าบ่แม่น
ครับผม
เออ
ผิด
ว่าในในใจนี่คิดว่าถือผีหลอก
ร้อยเต็มร้อย
อื
เออ
ม
แต่ว่าบ่แม่ว่าเป็นคนย้านซื่อ
ครับ
เป็นผู้จั่งหนึ่งคือสิแล่นเนาะ
อืม
ๆเฮ้ยป้าฉีก
อืม
<laughs> ช่วง
หัวน้ำมันน่ะ
ครับผมงวดที่จะมานี้ไหมแม่
มักหาศูนย์
ห้าศูนย์
หาหนึ่งหาศูนย์
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
แม่นแต่ว่ามักอยู่นี่
อืม ฝันบ่แม่
บ่
บ่ฝัน
เออ
แต่มัก
อืมแต่
เพราะว่าไอ้พอมาเฮ็ดมื้อเช้านี้บ่เขากันเปรียบ้บุ้ยมักเจ้าเจ้าเลย
โอ ครับๆ
ว่า
ๆ ๆ อืม
อืมเพื่อนโดนจิตโดนใจบ่แม่
ตัวหกศูนย์ตัวนี้ ก็บ่รู้คือกัน
ว่า
อืม
แม่ก็บ่รู้คือกันแต่แม่มักว่าสิเด่นๆตัวนี้ล่ะ
อือๆ อือ ๆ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 
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
เออหาหนึ่งหาศูนย์
ครับ อืม
ตัวตัวมักเนาะครับตัวมักของของแม่เพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นก็เฮ็ดบายศรีเฮ็ดหยังอยู่นี่
อืม
ครับ
นะครับเนาะเออบูรณะอ่าว่าเพิ่นก็จังว่าบูรณะ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็
กับ อ่า
อืม
พื้นพื้นที่นะครับเนาะอืมเฮ็ดกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ
แม่นเจ้าของที่
ก็ได้เล่าสิ่งแปลกๆที่ท่านได้
อืมอ่าอ่า
เออ
เจอมานะ
ครับ
เออได้จะได้เจอกับตัวเองนี่คันคนอื่นบอกก็สิบ่เชื่อ
ครับผม
อืมอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเจอกับตัวเองครับเนี่ยเพิ่นบ่เป็นคนย้านอยู่แล้วเนาะครับมัน
ก็คือ
อืม
ก็เลยเซยๆอยู่
วิ่ง <laughs> วิ่งลงจากต้นขามลงมานะครับ
อืม อืม ครับ
โอ้ยแล่นจากลงมาคันมันเก็ดเก็ดขามนี่บ่สิ
เออขัวผู้ๆๆบ่ติอืม
ไอ้คูกระจุยเออ ไปเบิ่งแต่ต้นบ่มี
อืมครับ
บัดนี้คือคักลงจากเถียงนาเพิ่นแหม
เออ
แล่นลงแก่น้ำหนองสา
อืม
คือจังเฮาลงไปล้างขาแจงตีนบัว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 คือจังเฮามาแต่อีหยังหากินสินะ
โอ้ครับครับครับอืม
บัดนี้เพิ่นสิไปใกล้ๆป่าบ่อนบ่
อืม
บัดนี้ไอ้เจ้านี่ละผีเสียงเฮ้ยแม่นหยังกันวะ
อืม
แม่นหยังคือบ่อนหลายแถวว่า
อืม
บัดนี้นี่ก็เลยว่าปลาฉันว่าปลาตีเคียงมันสิเข้าไข่
อืม
ตั้งที่แท้หูแล้ว
โอ้อยู่ยายเขาแล้วนี้จัก
โอ้
อ
ครับอืม
ซึ่งบ่เห็นหงดิ
ืม
อ่า
แม่ว่าอันเจอแน่ใช่ไหมครับ
เจอแน่เต็มร้อยเลย
อืมอืมเออครับ
แต่ก็หูยันเขาเรียนนี้ดิ
ก็
เออ
อืม
เลยไม่กล้าบอกเขา
บ่
โอ
เออ้ อืม
<laughs> เดี๋ยวได้วิ่ง
ร้อยทั้งร้อยเต็มเป๊ะเลย
คนที่ว่าผีเสียงนี่คือที่เพิ่นมาถือเลขแม่นบ่ค่ะ
อืม เอออัน
เออที่มาถือเด็กตะกี้ก็อยู่นำกัน
อันอันอันได้ยินว่าอันผีเสียงนี่คือคนผีเสียงคนบ่แม่
เพิ่นคือได้เสี่ยง
ผีเสียงคนละ
ผีเสียงคน
เอ้าเพิ่นอยู่อยู่ไสล่ะ
สองมือสองขึ้น ก็อยู่นำกันนี่แหละอยู่นำกันที่มาเอากันเป็นผัวเป็นเมียวันเท่าไป
โอ้อะ โอ้
ก็มากินเหล้าแน่
อืมอืมอืม
มากินเหล้ากันไปหน้าบ้านบ่ล่ะข้อยก็อยู่นี่ข้อยก็อยู่มันเด็กกว่าได้ก็สร้างนี่ข้อยข้อยอยู่ได้กันเท่าไปข้อยบ่ย้าน
อืม อืม อืมอืม ครับครับอ่า อืมอืม
บ้านนี้มาตะกี้ก็ถึงหน้าอยู่นี่เห็นบ่
เออเออครับ
ภาษาคนเมาเนาะง่อยหัวลงก็สิกราบปับปับหมองนอนเห็นบ่
เออ
ปู่เอ้ยให้ผู้ขาถือเลยเด้อเห็นบ่ล่ะ
เออเออ
ขอโชคขอลาภเนี่ยให้ถือสามตัวสองตัวสิบ่ไปเห็นบ่ล่ะ
เออ
เฮาบ่รู้จักนำ
ครับ
เอาไปมาก็ถืออีหลีตัวบัด
อืม
ถือก็สิว่าในประมาณว่าถือแล้วก็สิหาข้าวหาน้ำให้กินแม่นบ่
ครับครับ
ถือแล้วก็สิลืมซั่นตัวเพิ่น
อืม
หวยสองคืนสามมื้อน่ะ
เออ
เก็บ
เสียงอยู่ไสล่ะแม่
เสียงอยู่วังหั่นวางต้นเปียเห็นต้นเปียใหญ่บ่นี่อยู่วังหั่น
โอ
สมัยก่อนเป็นเขตของแม่หมดใช่ไหมครับ
้ โอ้พุ่นน่ะ
เออบ่
อยู่อยู่ใกล้ๆโคก
อืม
มันเขตทางนอก
บักขามเนี่ย
อืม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 
อืม
บ่พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ทางนอกพูนกกเปีย
เอออยู่อยู่ต้นเปื่อย
ครับ
โอ้ค่ะ
ต้นพุ่นอืมครับ
เออ
ตรงข้ามไปเนาะ
อืม
บัดนี้ประมาณตีสาม
อืม
ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงลูกว่าสิไปทำธุระส่วนตัวเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าศูนย์อยู่แล้วเพราะมันกินเหล้า
อืมอืมอืม
บัดนี้ไปเราก็บ่มาตัวมัน
อืม
แจ้งเราก็บ่มาเฮ็ดจังไดก็บ่มา
อืม อืม
ไปหาเบิดนี่เรามัน
ครับ
ว่ามันเมาเหล้ามันไปนอนหมูบตายอยู่นำมื้อนี้คิดว่าจังซี่นะ
เออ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 
ว่าหมายว่าไปเราก็บ่เห็นเห็นบ้านนี่ก็หาเบิดมื้อ
อืม เออเออ อืมครับ
มื้อนั้นก็ได้หาบ่เห็น
อืม
บ้านนี้ก็เลยเฮียหลังนั่นเจ้าหาหยังเจ้าหาไอ้เทบ่ซั่น
เออ
เออซั่นว่าเห็นแล้วไปบ่ซั่นเขาก็เลยว่าเก็บเอาไปมานี้คนที่พาเขาไปหาปู่หั่นบ่ล่ะ
อืม
ตะกี้ปู่อยู่บ้านเพิ่นเป็นอันเป็นผู้ดูดอกเบิ่งดอกไม้ดอกหยังสินะ
ครับครับ
บ้านนี้ก็เลยไป อันดอกไม้น่ะเก็บเขาเอาจักคู่เอาคู่เดียวก็ได้ซั่น
อืม
บาดนี้ดอกอันอิหยังน่ะดอกขาวๆลืม
ดอกพุด
เออ พอดีเอาไปใส่จานเก็บไป
อืม
ไปวางปั๊บหันข้างไปลิ้นแม่ดอกไม้แม่
เออ
อืม
ปู่ว่า จับดีๆจำเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีแล้วปู่มันบ่เข้าก็เลยวาจั่งซี้
เออ
เออกันคือเก่าจังซี่ล่ะซั่นว่า
เออ
แม่นหยังล่ะซั่นว่าไปเฮ็ดผิดหยังเขาไว้เด้ปู่เพิ่นว่าเนาะ
เออ เออ
<coughs> ผิดหยังเนาะบาดนี้คือบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยจำบ่ได้เนาะเจ้าของบ่ได้เฮ็ด
อืม อืม
บ่แม่นนี่นี่เพิ่นว่าสิหาข้าวให้เขากินแม่นบ่ซั่น
อืม
บาดนี้ก็สังเกตเอ้าคือบ่ได้ว่าจักเที่ย
อืม
บาดนี้ทางอิงพาไป บ่ได้เทบ่ได้เว้าไว้เราได้บนบานอิหยังบ่ซั่นเจ้ารับไปโลดว่าซั่นมันว่า
อืม อืม
เอารับก็รับก็เลยวาจั่งซี้ บาดนี้ บนเขาไว้ตัวเนี่ยซั่นว่า
อืม
ว่าถึกเลขแล้วสิหาเขาเขากินแม่นบ่ซั่นว่า
เออ
เนี่ยตัวก็บ่รู้โอ้ยจักปูซั่นบาดอีนี่ก็ว่าเจ้าก็เออไปโลดรับไปโลด ง่ายๆซั่นผู้ไปแต่มื้อเช้ามันมันตายแล้วบ่ซั่น
<laughs>
บ้านนี้ก็ยอมก็รับเห็นไหนสิหาเขาเขากินบ่ซั่นว่า เอาก็สิหาอยู่แล้วปู่ซั่น
เออ
บ้านนี้ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกปล่อยไปซะเกินมื้อนี้ซั่น
เออ
มื้อหนึงน่ะแม่ปู่ก็เลยวาจั่งซี้ <coughs> โอ้ยข้อยกินน้ำก็ <coughs> ก็แห้งมันยาว
เอาบัดนี้เอา
เพิ่นก็มาจั่งซั่นแหละบ่เห็นหาไสก็บ่เห็น
อืม
บ้านนี้ได้คืนหนึงแล้วแม่นบ่
อืม
คืนที่สองมา หนึ่งเขาอยู่นอนตรงหน้ามาหาเขามาให้
อืม
ก็ว่าเอากันอยากกินข้าวก็มากินที่นี่เด้อ ห่วยปู่บ่อยากให้เราบ่ <coughs> บ่ยังจริงดิ
อืม
เอาขออนุญาตปูเนาะ
บ้านก็บ่เห็น
เกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะครับ
เทียนบ่มีเห็นบ่ล่ะไปขอเทียนเพิ่นน่ะล่ะมาไต่ ก็จะว่า คันผู้นี้ดูให้แล้วไปหาผู้ในบ้านเพิ่นบ้านบ่ล่ะ
อืม อืม
แต่กี้ก็อาจารย์เซียน นะ
อืม ครับ
ก็เลยไปเพิ่นว่า ไปยังไดไม่ออกซั่นอ้อยปู่คนเสียแม่ก็เลยวาจั่งซี้เอาเสียจังใดเสียแต่มื้อใด เสียแต่มื้อคืนนี่ตีสามก็เลยวาจั่งซี้เอาไปจังใดหั่นนี่จักก็บ่รู้คือกัน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยเบิ่งให้ เพิ่นว่า มีชีวิตอยู่บ่ปู่คนเดียวมีแล้วว่า เฮ็ดจังใดอยู่อยู่ห่มให้ตากแดดแล้วว่าตากแดดเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนสัตว์จมว่าฮ้อนอยู่ซั่น บัดนี้ เขาเรียกว่าอดเอา จักหน่อยก็เย็นดอกว่าซั่น
อืม
บัดนี้ความเพิ่นว่าเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเขาเฮ็ดห่มให้กั้งมันสิมืดเขามืดเขาคือเฮาอยู่ห่มใหม่ล่ะซั่นความเพิ่นว่าเฮาบ่เห็นเนาะ
อืมอืม อืม
อืม
บัดนี้ก็ เว้าไปเว้ามา บ่อยู่ไกลคนอยู่แต่เป็นตกเตียงหน้าอยู่ข้างเตาถ่าน
อืม
บ่ได้เผาถ่านจักเที่ยจักสิไปหาไสบ้าน
อืม
มาจังได๋ก็มาอ้อมแต่เถียงนาเจ้าของหาอยู่นี่ก็ลงไปนี่ล่ะรอแถวนี้
อืม
ไปทงเปลี่ยนหาจังได๋ก็บ่พอ หาได้บ่พอเบิดปัญญา บ้านปู่นั่นก็ เราก็ว่า ข้อยสิเปรียบเทียบให้ฟังเด้อเราว่า คันไปแต่เป็นออกนี่ไปฮอดอำเภอทงฝนเราว่า
อืมอืม
คันแม่นไปทางนี้ไปฮอดกุมภาวะเพิ่นว่า
อืม อืม
คันไปทางนี้ไปฮอดพิบูลรักษ์
อืม
แต่ว่าแต่เป็นตกบ่ไปเพิ่นว่าจั่งซี้พาเพิ่นว่า
อืมอืม
บานคือบ่ออกน้ำมืดตึบ จักอยู่จังได๋จังไปหาไสบาน จนปัญญา กลับขึ้นมาก็ไปวันละคืนหนึ่งสิเห็นมาก็บ่มา
อืม
พอดีได้สองคืนแล้วบ่
ครับ
สิย่างเข้ามื้อที่สาม บานนี้ซุ่มพี่น้องเขาเจ้าก็เสียค่ารถให้กันไปหาเช้าว่าผู้เอารถใจสิไปหามาจะย่างไป
เออเออ
บานนี้ ไปเขาเจ้าขึ้นมาว่าบ่พอดอกบ่มีเขาเจ้าบ่เคยเห็นคนย่างแปลกๆนั่น เพราะว่าเสียมันเอาเสียผาดบ้าบ่แต่งเก่งขาสั่น
เออเออ ครับ
บานนี้บ่เห็น มื้อนั้นก็มื้อที่สามที่ขึ้นมาประมาณ ห้าโมงเช้า
อืม
บานนี้ก็เลยแวะไปหาเพิ่น เห็นละไปซั่นบ่ทันเห็นแล้วปู่ซั่นสิมาหาปู่อีกอยู่เดี๋ยวนี้ซั่น
อืม
ไปเก็บดอกไม้มาซั่น เพิ่นว่าก็ไปเก็บดอกไม้ก่อเก่านั่นล่ะ
อืม อืม
บ้านนี้ดอกไม้ไหมเฮี้ยงกันลองซอง
เออ
ที่เก็บไปไหมแปลกอยู่ดิ
เออ เออ
บ้านนี้เพิ่นเรียกว่า หำหำซั่นว่าลูกไม่หำซั่นมึงอยู่ยังโดนแท้แดดร้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
แจ้งว่าโลดซั่นว่า
เออ
แจ้งว่าก็อยู่หนไทบ้านเขาเจ้าก็ออกมาหาบ้านนี้บัก หนึ่งมันก็กินเหล้าคือกันนะมันไปหาเห็นกันแล้วบ้านนี้โอ้ไอ้แท้ซั่นว่า เจ้าอย่าหลอกข่อยเด้อซั่นเจ้าไปหลายมื้อแล้วว่าซั่น
เออ
บ้านนี้ไอ้เจ้ามานี่ ไอ้เจ้ามาหานี่ก็ว่าไอ้เจ้านั่นเป็นผีพอสองคืนบ่ล่ะบ่ได้กินหยัง
เออ เออ
บาดไอ้เจ้านี่ก็ว่าพากูเมียบ้านเนี่ย กูจะไปทางใดซั่นเจ้าย่างก้อนข่อยซั่นไอ้ไอ้เจ้านี่
เออ เออ
ข่อยย่านเจ้าซั่น
เออ
ย่างอ้อมกันแล้วว่าวน
อืม
ไอ้เจ้ายุบไปอั่นอยู่ในป่าสองคืนก็ให้ไอ้เจ้านี่แพ้อยากพาออกมาแม่นบ่
เออ
ไอ้เจ้านี่ก็ย่านไอ้เจ้านั้น
เออ
ย่านมันผี แต่ยังหัวยังวะ
เออ
บ้านนี้เจ้าว่าเดียวมาแตะกี้เลี้ยงงัวเนาะแตะกี้บ่ทันขายมองอะ
เออ อืม
งัวเจ้าของแต่ว่าเดียวมาเห็นงัวอยู่จะงัวผู้ใด
เออ
บ่ดุ
อืม
เออ
สรุปก็คือ
อืม
มาเจอ
เออ
เออ
อืมพระบอกให้ตื่นนะครับแม่
อืมพระพระบอกให้ตื่น
เพิ่นก็เลยตื่นตื่นแจ้งออกเลยใช่ไหมครับ
เออ อืมอืม
อืม
อันมองหันก็ไปหาปลาแห้งแล้วดิปีนั้นน้ำท่วมนะปีซีซีเนาะ
ครับ
อืม
สิไก่หยังน่ะ
อืม
ซ้ำกอบนั่งอยู่นี่บัก
อืม
มันก็นั่งอยู่นี่เห็นบ่
ก็ยังไม่เห็นกันบ่แม่
เออ
บ่ บักพร้าวสามหน่วยอยู่นี่
โอ้
มันคือหายากแท้ซั่นว่ากูจะเตะบักพร้าวอัดจักบาทซะบ่ซั่นว่า
เออ
อื
สิวางได้
ม
ความสวนดิ
เออความสุนหาโพดเนาะบาดนี้
เออ
ผู้เล่ามาพระตุลิศนั่นแหม
เออ
เล่ามากับเต่าท่านอยู่นี่เห็นบ่
เออ
บาดนี้ต้นควายขึ้นเป็นนางขึ้นงาม
อืมอืม
เราก็ไปยื่นเต่าท่านนั่นล่ะ
อืม
โอ้อยู่ตรงเตาถ่าน
เออเราก็ว่าตุเทซั่นว่าเจ้าอยู่ไสลงมาทำแม่ลงมาทำแม่เดี๋ยวให้อัดบุญแล้ว
เออ
แต่ว่าผู้นี้นั่งตากแดดอยู่
เออ
อืม
นั่งอยู่หั่นละ
เออ
กอไผ่อยู่หนองสาแต่หนองสาเขาฟันนั่นบ่
อืม ครับ
เขาฟันก็ว่าสิจูดแล้วแต่ว่าเขาเอาข้วยมาผูก
อืม อืม
แต่ว่าก็สิมีแนวบันดนบ่ให้จูดอยู่ดอก
อืม
ค่อยว่าสิจูดหลายมื้อที่ก็ให้กว่าอันนี้ซั่น
<laughs>
ถ้ามันจูดมันไต
จังโดด ตายแล้ว
เออ
แต่ว่าคันบ่ตายก็สิฮ้อนก็สิลวกไปจังซี่ล่ะคิดว่า
อืม อืม
เพราะว่ามันอยู่ใกล้เห็นบ่ล่ะ
เออ
มันเป็นมันเป็นเนินแหน่จักหน่อย
ๆอืม
ครับ
นั่งคุกเข่าอยู่นี่แหม
อืม
หญ้าจนตาย
เออ
สามมื้อสองคืนสิว่าจั่งใด
เออ นั่งอยู่หันหม้องเก่าน่ะ
เออ
เอาแล้ว
เวียด
บ่มีไผหาเห็น
เพื่อน
บ่พอ
อดน้ำอดข้าวเพื่อนอยู่ได้ยังไงเนี่ย
บ่หิว
ไม่หิว
ว่าซะเออ เขาเขาหาให้กินว่าซั่น
โอ้มีคนหาให้กิน
เออ เขาหาให้กิน
ครับ
เพิ่นว่าไปหาพระเพิ่นว่าน่ะคันเห็นก็เห็นมื้อนี้คันบ่เห็นมื้อนี้ก็แล้วเลย
อืม
เพิ่นว่าสิลงไปพื้นบาดาลเพิ่นว่าจั่งซี้พระเพิ่นว่าดินี่
อืม อืม
อะไรนะครับไปบาดาล
อืม
เออ เขาสิเอาลงไปพื้นบาดาลคันเห็นเห็นมื้อนี้คันบ่เห็นมื้อนี้แล้วเลยจังซี้นะ
อืม อืม
ครับ
ความพระเพิ่นว่า
โอ
อืม
เฮาก็ว่านำเพิ่น
้ ก็แสดงว่าภูมิที่นี่คือภูมิพญานาคใช่
อืม
เออ
ไหมครับแม่
อืม
นั่นล่ะ
อืมโอ้แสดงว่าต้นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
อืมครับ
เออ
ครับอันนี้เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อความศรัทธา
แม่ก็เชื่ออยู่แต่ว่า <coughs> เพราะว่าแม่ก็บ่แม่นลบหลู่เพิ่นแต่ว่าก็บ่
ครับ
อืม
บ่ย้านจังซี้นะ
เออ ครับ ครับ